สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายฟุจักรเพชรสำลิดชื่อเล่นน้องต้นน้ำ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตมา เล่นต่อเลโก้กันก่อนนะครับ รีวิวต่อได้
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงสุปวีเพชรสำลีชื่อน้องข้าวหอมค่ะ แบบนี้นะคะ เชิญได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำ
ผมจะมาต่อเลโก้รอข้าวหอมรีวิวเสร็จ
จะรีวิวต่อเลยนะคะ นี่จะเป็นจะต่อเลโก้ก่อนนะคะ จะเป็นนี่นะคะ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวให้สะสมถ้าสะสมครบแล้วเอามาเล่นกับไดโนเสาร์ชุดนี้ได้เลยนะคะ โอ้ย
ไอตัวนี้นะครับมันสามารถเล่นคู่กับไอตัวนี้ได้นะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่มันต้องยืนแบบนี้ แบบนี้ครับ หน้าแรปเตอร์อ้าปากได้กว้างอยู่ แขนขาหมุนได้รอบ หัวตัวนี้ก็หมุน ถึงพื้นได้รอบครับ ไอตัวนี้ หมุนหัวได้รอบตัวเหมือนกันครับ
แล้วตีคะมีบางตัวที่หมุนหัวไม่ได้ไหมคะ
มีครับ นี่ไงตัวนี้ครับ ตัวนี้พวกเราลองไปแล้วใช่ไหมคะ
ที่ค่ะ
ก็มาต่อตัวนี้
โอ้ยหลุดยากแท้หลุดง่ายแท้
นี่ครับ ต่อให้หน่อยครับ
ต่อยังไงคะ
ก็ต่อให้มันต่อแบบนั่งครับ ต่อแบบนั่ง
ช่องของเราชื่อมาม่
Channel
านิน Channel ค่ะ ไม่ใช่สิพูดผิดมามีชื่อช่องอะไรนะ
MamaNin VLOG
MamaNin Vlog
อ่ะพูดใหม่พูดให้ชัด
นี่ไงครับนี่
ชื่อช่องของเราคือมาม่าอิน Vlog
มาม่านินวีล็อก
Vlog
นี่ครับนี่ไงครับ
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะไปทำกันเลย
ยังพูดไม่จบเลย
อ้าว นะ
นี่ไงครับ
ต่อไปเราก็จะมารีวิวโทรศัพท์ของเล่นกันนะคะ
นี่ครับ แล้วก็
ตอนนี้ได้
ถอดอับ
ข้าวหอมได้เตรียมถ่านไปแล้วนะคะ ใส่อันละ2ก้อน
แล้วก็ตัวนี้ต่อ
และแม่ก็จะมีเสียง ตีตัวมันมีเสียง แต่มันมีเสียงอย่าพูดนะ
ติด
โอ้ยหลุด โอ้
ตกลงติดถูกได้ไหมโอ้ติดถูก
โอ้ยสปริงงอ
นี่ไง
เราจะทดสอบดูนะคะ
ให้
ว่าใส่ถูกด้านไหม
เจ้าของ channel มาม่านินทำให้แล้ว นี่ไงครับ
เป็นคุณแม่คุณพ่อไปขายของ นี่มีเสียงแล้ว ต่อไปเราก็จะมาใส่อีกอันหนึ่งกันนะคะ อีกอันนึง น่าจะมีเสียงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มีเสียงเหมือนกันอ้าว <laughs> ติดไม่ติด
ใส่ถ่านผิดหรือเปล่า
ไม่ติดอะ ถูกนี่
เอามานี่สิ
ต้องให้ตัวเจ้าของอีกของคนนึงนะคะ ฮัลโหลตี ฮัลโหลตี นี่นะคะตอนนี้เราก็ประกอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เครื่องนี้มันจะหลุดง่ายหน่อยนึงค่ะเลยต้องประกอบหลายรอบหน่อยนะคะ
ไดโนเสาร์พวกเราก็ต่อกันเสร็จแล้วทั้งแรปเตอร์ทั้งทีเร็กซ์แล้วก็แรปเตอร์อีกตัวนะครับ
แล้วก็ใส่ฐานโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ประกอบหุ่นยนต์เสร็จกันแล้วนะคะ
แล้วก็
ใครอยากให้รีวิวเลโก้อันต่อไปก็ขอมาได้เลยนะคะนี่ค่ะ วงรูปมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ปกติเราได้ปกติข้าวหอมได้มาตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วแต่มันหายไปตัวหนึ่งไง เลยได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวข้าวหอมจะเป้าหมายของข้าวหอมคือสะสมเลโก้ให้หมดแล้วก็มาเล่นกับชุดไดโนเสาร์ของตี
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามและก็กดแชร์กดไลค์กด
กดไลค์
Subscribe ด้วยนะคะและอยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างนะคะอย่าลืมกดหัวใจนะคะและก็อย่าลืมติดตามที่ช่องMamaNin VLOG บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย